กลัวเราลวงลวงใจสาว คอยขโมยรักจากเขาคนอย่างเราสาวไม่สน อยากมีรักอยากมีรักสักคนเราคนจนทุกทนเอาอ่อนดังโชเล่เที่ยวพเนจร ยามจะนอนร้อนในดวงใจ ยิงคนเลย แล้วใครเจนดู โอ้ โชเล่เที่ยวเสเพลพเนจร ขาดคู่ชิดชิดเคียงนอนยิ่งทุกร้อนทุกร้อนสัญจรไป โอ้โชเร่ โอ้ย นี่ไรเราน่ะโอ้ยนี่สิมาห้องเพลงนี่ก็บอกเพลงเขาบอกเขาชาวอีสานเด้อ นี่เจ้าจะฟังเจ้าก็บอกฟังหูเครื่องดอกไอ้เบอร์นี่ เฮ้ทุกที่ไปกันนะกูบอกว่าดีปีเนี่ยขัวเนี่ยขัวไอ้เลยมึงขัว ที่ไตหงนี่ ไอ้บักเข่งนี่บักยังมึงน่ะสีคนบ่ได้ดอกสีหมูสีหมาสีแมววัวแบบไฟ จอกแลบแบบนี้ แหมนี่ไม่รู้เขาหยิกแชทออกจากขายวันไหนเขาห้ามฉายเสียง ฉายเสียงผลึกนี่ เสียงนี้เป็นเสียงศิลปะ ไม่ใช่เสียงนกฮูกนี่ละ เมื่อตาบุญของแล้วมอไม่บัวแก้วรู้นับแล้ว ขอบคุณนับเป็นบุญยิ่งใหญ่ แก้วคว้างเหนือคว้างตัว แล้วจากคว้างหัวใจพาแก้วไปดับชัย นั่งไว้เขา ก็เป็นข้าว่าไกหรือจะตายจากว่า เราก็เป็นข้าดาวว่าจะตายจากจะถูกยากยังอะไร ไม่ไหววัน เมื่อตาบุญของแล้วกลับลานี่จากข้ามัน แต่กลับข้ามันพอตะวันตับคว้านภาพร เอานะแก้วจ๋าถือซะว่าบริเวณนี้นะ สถานที่นี้เป็นบ้านของแก้วซะก็แล้วกันค่ะ แก้วจะช่วยทุกอย่างค่ะ การปรุงอาหารอยากจะ รับทานจากฝีมือของแก้วเหลือเกิน อ๋อเหรอคะจ้ะ แล้วก็เวลาเกิดมี สงครามแก้วน่ะจะเคียงบ่าเคียงไหลกับคุณแก้วพร้อมที่จะสู้ค่ะคนอย่างแก้วน่ะ ผู้หญิงอย่างแก้วน่ะคุณเชื่อหรือเปล่าคะฉันน่ะไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอกพูดแล้วอย่าหาว่าโม้นะฮะจะลองดูไหมล่ะเอาละฉันเชื่อแล้วแหมไม่คาดฝันเลยว่าเป็นผู้หญิงที่มีใจถึงอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้ก็แก้วนะฮะ แก้วมาอยู่ที่นี่ทำให้เกิดอะไรดีๆหลายอย่างโดยเฉพาะแก้วนั้นคือกำลังส่วนหนึ่งของกองทัพนี้เชียวละรู้ไหมล่ะ กำลังอะไรเนี่ยฮะแก้วกลัวซะว่าแก้วน่ะจะเป็นตัวถ่วงซะด้วยซ้ำไป ไม่เธอจะพูดอย่างนั้นหรือยัง เราเมื่อนยายศเรานำตามที่ว่ารถอยู่ไกลหมด ใครเมืองไม่สร้างงอน ปลูกดอกไม้ไว้ล้อต่อพระมอนนางกุญชรอยู่ไกล พอพายงาม เอานู่อยู่ว่าบ้านแม่ว่าแกลวมายิ่งกับชายทดลองไม่ต้องตาม การอยู่แล้วส่วนลึกนึกว่าเมื่อไฟลามหน้าแรงเพราะแรงล้อม ลุงทนไหวไม่ไหวเพราะหัวใจเต้นแล้วอยากจะแขวนความจริง ว่าถูกสิ่งร่ม ทางความใครความรักนี้นักอารมณ์ จะใครชมชอบงาม เราจะขอตามเธอ ยังไงซะก็พ่อตาบุญคงนะแกก็มอบแก้วให้อยู่ที่นี่แล้วนะฮะ ค่ะ แต่อย่าลืมว่าแก้วน่ะจะอยู่ในลักษณะแม่ครัวค่ะก็ดีแล้วนี่แหละเป็น สิ่งที่ฉันปรารถนาเวลานี้เราขาดแม่ครัวคนสวย ขาดแม่ครัวหัวป่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะได้มีแม่ครัวที่เป็นมาตรฐานสักทีค่ะอาแก้วจะถึงเวลาที่ต้องไปทำกับข้าวแล้วฮะเชิญนะจ๊ะโอ้โห เวลานี้ เราก็ชีวิตเรามีความหมาย แก้วน่ะเป็นบุคคลที่มีความสวยซึ่ง นี่เมืองจ๋าครับ นี่ฉันว่าแก้วนี่นะ เป็นผู้หญิงที่ฉันทำไมฉันคิดถึงใครคนหนึ่ง ความงามของแก้วนี่นะ เป็นความงามที่เรียกว่างามสง่านะ ความงามของแก้วนะความงามชนิดที่เรียกว่าไม่ใช่เป็นความงามอรชรอ่อนแอ แต่เป็นความงามชนิดที่สง่าผ่าเผยและสูงสักไม่ใช่ความงามอย่างน่ารักน่าเอ็นดูแต่งามอย่างน่ารักและน่ายำเกรง ไม่ใช่สวยกระจุ๋มกระจิ๋มแต่สวยลอยเด่นเป็นดวงดาวประจำเมือง ความงามชนิดนี้นะเป็นความงามสำหรับที่จะสวมมงกุฎเป็นพระราชินี ดวงตามีแววผสมระหว่างเสน่ห์กับอำนาจ ดวงหน้า อิ่มเอิบแสดงวาสนาบารมีริมฝีปาก ที่เผยยิ้มเป็นริมฝีปากที่สามารถจะสั่งคนในไปตายได้ครับจริง เป็นบุคคลที่มีลักษณะมีบุคลิกกันดีเหลือเกิน เชื่อแน่เหลือเกินนะ ฉันคิดว่าเธอจะต้องเป็นผู้ที่มีอนาคตไกล ทำไมฉันคิดถึงผู้หญิงในประวัติศาสตร์ขึ้นมาเมืองรู้ไหมว่าเป็นใครไม่ทราบสุพยารัตน์สุพยารัตน์เนี่ยเป็นมเหสีของพระเจ้าทีบอกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่า บางครั้งฉันคิดว่าสุพยารัตน์จะมาเกิดเป็นเธอซะด้วยซ้ำไปสิดูสิ ฮะเวลาจะยิ้มเนี่ยเหมือนอย่างแกะพิมพ์เลยทีเดียวเนี่ยครับ สุพยารัตน์เมืองเคยศึกษาประวัติหรือเปล่าเธอเคยผู้ชายเคยตายกับเธอซะมากต่อมากโอ้ผู้ชายตายกับเคยเธอเอ้ย เคยตายกับเธอ นั่น ตายหรือไม่ทราบครับ ก็คือ เธอสั่งให้ทำอะไรก็ทำแม้กระทั่งว่าเสี่ยงอันตรายผู้ชายเหล่านั้นก็ยอมเสี่ยงนะ ใช่แล้วสุพยารัตน์ต้องมาเกิดแน่ๆแต่ฉันไม่อยากจะตายกับเธอหรอก ใช่คนมันยังเรารู้ไม่ใช่คนควรตายอย่างนั้นฮะ ใช่ถ้าจะเปรียบกับเมื่ออย่างกับคลีโอปาตรา นี่น้องรู้อุปมามันยังแม็กเอนโทนีเมื่อไงเมื่ออุปมามันยังยูเลียสซีซ่า เฮ้ยมาแต่น้อยเรานี่คือมาจากประมาชื่อน้ำมันมอง ชาลิงถือลูกท้อโอ้ โอ้ยเอาเพื่อแยกย้ายกันไปนอนกันแล้วครับ นอนเสียหลับครับคอยนอนควันวัน Sweet dream on the night เฮ้ย เธอจะคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าไม่รู้ เธอจ๋าเธอคนดีของฉัน เธอคนที่ฉันน่ะไม่อาจสามารถจะลืมเธอได้ ความเพลงนี้มากับสายลม ความระทมทุกแน่นในหัวใจถึงใครคนหนึ่งที่อยู่แดนไกลจำเสียงนี้ได้หรือไม่ก็ใครเราเคยร้องคลอ ป่านนี้แก้วตาหลับหรือยัง ห่วงคนอยู่หลังเขาบ้างหรือเปล่าน้อง หรือลืมว่าใคร คนนี้คอยรอรอด้วยหัวใจที่ฟอสุดท้อและน้อยใจ วันไหนถ้ามีเวลาว่าง จดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบไป เบื่อความว้าเหว จะหันเหดวงใจ ลืมเพื่อนคนอยู่ไกลทิ้งให้นั่งกินน้ำตา หากเพลงนี้มาช่วยย้ำเตือน อย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำเคยสัญญา ถึงใบไม้ร่วงกิ่งเช้าโรยรา อกกลัวน้อยใจเจียนว่าวันรักจะร้างลอย วันไหนถ้ามีเวลาว่าง จดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบไป เมื่อฟ้าว้าเว จะหันเหดวงใจ ลืมเพื่อนคนอยู่ไกล ทิ้งให้นั่งกินน้ำตา ฝากเพลงนี้มาช่วยย้ำเตือน อย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำเคยสัญญา ถึงใบไม้ร่วงยิ่งเช้าโรยรา อกกลัวน้อยใจเจียนบ้า วันรักจะร้างลอย ก็เขาจะคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าไม่รู้ ใครร้องเพลง ขอให้เป็นเสียงของคุณรุ่งด้วยเถอะ ช่างเถอะยอมเสียมารยาท เราเคยเป็นลูกผู้ชายเราเคยให้เกียรติผู้หญิงแต่ว่าคืนนี้เราทนไม่ไหว ทนไม่ไหวเพราะเนื่องจากว่าปิดตาแล้วภาพของแก้วนั้นยังมาลอยเด่นอยู่ในดวงหน้าของเรา อ๋อ อ้าวแน่ เข้ามาทำไมป่านนี้ยังไม่หลับเลยฮะท่านแม่ทัพแม่ทัพอีกแล้วบอกว่าเรียกรุ่งเฉยๆบอกว่าเรียกพี่รุ่งเฉยๆ แต่แก้วไม่อยากสามารถจะฝ่าฝืนระเบียบของกองทัพไปได้หรอกค่ะ อ้าว ฐานะที่ เธอน่ะมีโทษ เรียกฉันว่า แม่ทัพเป็นการฝ่าฝืนที่ลงโทษเธอ ลงโทษอะไรเหรอฮะ จะลงโทษสิสาแก่ใจเลยลงโทษยังไง ก่อนอื่นก่อนจะลงโทษน่ะฉันอยากจะขอให้แกมาช่วยเป็นแม่สื่อให้ฉัน แม่สื่ออะไรกัน อ๋อนี่ยังไม่ฟังว่าพี่รุ่งน่ะเกิดติดอกติดใจผู้หญิงชาวแสนหวีแล้วใช่ไหม ใครเหรอฮะคุณอาบอกแก้วนี่ฮะก็จะเป็นแม่สื่อให้ นี่ช่วยกรุณาเป็นแม่สื่อให้หน่อยนะฉันน่ะรักลูกสาวผู้ใหญ่บ้านตาผู้ใหญ่บ้านบุญคง ช่วยเป็นแม่สื่อให้หน่อยช่วยเป็นแม่สื่อให้หน่อยได้ไหมล่ะช่วยไปถามซิว่าลูกสาวตาบุญคงน่ะแกรักฉันบ้างหรือเปล่า เขาคงจะไม่รับปากคุณเร็วๆนักหรอก อยู่ๆปุ๊บปั๊บว่าคุณมาขอความรักเขาอย่างนี้มันจะได้รักแท้ที่ไหนกันฮะแต่ว่าอย่าลืมว่านักรบนะฮะ นักรบนะเข้มแข็งไม่มีคำว่าอ่อนช้อย ได้ยวนยียอกยาว เมื่อก้าวนอน จะร่วมซ้อนก็ระตุกสัดส่วนที่นิ่มนวลเนินสว่าง ไอ้เธอยอมปั้นพอดแม่นะ อะไรไม่รู้ พูดจาหยาบคายขอโทษ ถ้าเมื่อเข้าใจถ้ารักจริงยิ่งก็โอนอนชายจูงก่อนไปไหนมานี่เถอะ ถ้าบัวแก้วเราพระพูดแป้วเบา ดาวละกัน พาข้าวเต้นเราส่วนตัวแต่หัวคำเสียงพึมพำ ตามตอบ เมื่อยามก้าวรอบเมา ดึงมือน้องแล้วแนบข้างย่างเหมือนเมาชายจูเป้าเป็นบ้า จะนูตากล้องเธอลาย ถอดเสื้อบางแล้วข้างนอกแล้วออกหลุดลุย สองมือคุย ดวงซามอนในนอนไหน เล่นบ้าบ้าพี่ แล้วทอดยกส่งกันในใจสบายไม่ยกส่งมึงเอา สาวนอนได้พี่พิสูจน์มาตะปี มาตะปีมาช่วยดูดดอกบัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดกลางสายกลางว่าแล้วเปิดฟ้าล้น กลางสายกลางว่าเปิดฟ้ายิ่งกลางแกงหนึ่งสุดยอดทอดเอาไว้บนอ้วนบ้าใจ นี่ก็เรียกว่าเซ็กกองแมว หยิกกัน มันนกหูบวกเปรียงนู่นนะหยิกกันเทือน แล้ว หัวหมูเกาหน้าไม่ ใครอยู่ตัวนะแต่นะ น่าเศร้านะ ได้เถือกตัวถุงย่ามใต้พอน้ำก้าวนา นุ่มเศร้าทั้งคู่อยู่ในค่ายย้อนนิยายเบื้องต้นเราคิดคนนะ เชิญท่านผู้ชมตามผมมาจะพันนาจากต่อขึ้นให้พอใจ แล้วจะพันนาจากต่อ เธอขึ้นให้พอใจ เมื่อยามศึกมาแล้วกว่าไฟ ผู้ใจซื้อมีควี่มือเฉียวเฉียว ส้มเป็นแม่ทับใหญ่ ข้าวตึงแทนแฟนคำเรารีบนำโมก้าวไทย รายงานไป จะให้ กับท้าวหรือเจ้าธานี ขออาสากว่าพระบาทเราจะยาตราทัพ ออกข้าจับจันไร ส่งมันไปเมืองพี่ ถ้าแฟนคำช้ำใจในเรื่องพวกไพรี สั่งข้ายีเสียไปทางกองทัพไทย ข้ามันให้เครียด กำลังก็เรานะมากเหนือกว่ามันตั้งเป็นไหนๆ เราใช้แผน ล่อลวงให้มันติดกับเราไว้จนได้ นะ เมื่อมันบุกไล่เรามาเราจะใช้กองทัพส่วนใหญ่ของเราโอบล้อมแล้วก็ฆ่า ฮะ ยังให้เหลือรอดกลับไปแม้แต่คนเดียว จัดการตามที่ข้าสั่งเดี๋ยวนี้จะกลับลาไปจัดการตามกระแสรับสั่ง เมื่อพระเจ้าเราแฟนคำมอบอำนาจ เปิดโอกาสเราพระยาเจ้าความไว้ ระดมพลคนดังทั้งราชัย ถ้าใครขึ้นขัดจะตัดคอ แล้วร้องแล้วส่งยางกำลังใจเจ้าความไว้ รวบรวมนายไม่เลื่อล้อ ให้แกนขายจากกำลังเพียงพ่อ ไม่ได้รอเรียกร้องข้าวกองพล มอบไม่นายกองหลังคองรบ กองส้มถบหล่นล่ามว่ารอตามถนน นายว่าไฟสั่งสู้ทุกผู้คน ข้าพจนศึกสมยมอาณา กองทัพล่วงทัพล่างแล้วตั้งแต่หน้าออกทางตู้บุรพาเรียบยาตราเดียวหนึ่งตึงจอมทอง ชารีมาถึงจอมทองยาตราเดียวหนึ่ง มาถึงจอมทอง แม่ทัพใส่เราในค่ายชุมนายว่าให้เตรียมตัว ด้วยเราจะตอบสนอง เสียงกองทัพแฟนวีที่มันตีของกลอง นั่นคือกองก็หนานี้มันมาไม่ไกล ไม่ไกลกันแล้วเสียงดังมากลัวหลกก่อน เราเตรียมออกเราจะขายเรามุ่งไม่สู้ปราบศัตรูเราเสียสิ้นแผ่นดินไว้ อย่าประมาทขาดสติแล้วเราจะมีชัย อย่ามองไป แล้วนรงสู้สงคราม แก้วทางที่ดีนะฉันว่าเธอกลับเข้าค่ายดีกว่าไม่ แก้วก็เป็นนักรบคนหนึ่งแก้วเคยพูดเสมอ ว่ายามสงบแก้วคือแม่ครัวคนหนึ่งของกองทัพ เวลาที่เกิดศึกสงคราม แก้วก็คือทหารคนหนึ่ง แต่ว่าอย่าดื้อหน่อยเลยนะ อย่าดื้อนะ กล้าไปนะอย่าไปรอบก็เลยมาใหญ่เรื่องต้องบนยิ่ง ตอนนี้ก็หลอกกันเอ็นก็ควันก็กล้าตกใจเหี่ยวแตกตอนนี้ พูดว่าไงนะ ปากเสียเนี่ยตบปากเองสักสองที ตบสิเอา แยกความจ้ามากี้กันแล้วชู้ งอกเลือดทุย ควันกับดำ เต็มยอดของเราวันนี้แม่ทัพเราเตียวกัน เอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกคนเตรียมไม่พร้อม ไม่ต้องการอาวุธ แต่ไรๆดอกเส้นวิ่ง จานบริบาเรา ใช้อาวุธที่พ่อแม่ให้มาเนี้ยหลวงผู้ชายยังเต็มตัว กูก็ยิดยังเต็มตัว อย่าปลอมตอนเดียวก้ามาเราก็เกลืออีได้ตีได้ตายโอ้เหมือนแต่ใจ เป็นยิดรำการกันแล้วกันนะก้องกูเราจัดได้พ้นกลุ่มกา แต่งกันวิเดียวแม่ยิดไตเลยมารถแท็กเตอร์ ตายไปเลย โอ้ไม่ยังเก๋เลยแล้วนะ กูตั้งความเลี้ยงยิดอยู่นี่ครั้งนี้ เอาแยกย้ายกันไปนะ เวลานี้มันมีแผนอย่างหนึ่งแผนก็มันยังไงฮะพอจะรู้ล่ะเรามาแล้วชาวบ้านมาบอกเรื่องราวนี้ครับ ว่ามันจะใช้แผนโอบล้อมพวกเราท่านพวกเราอย่าจับกลุ่มกันฮะแยกย้ายกันออกไป ฮะเป็นก๊อกเป็นเหล่าแล้วมันก็จะ ขยี้พวกเราได้ยาก แยกย้ายกันไป เอาแยกย้ายกันไป แยกย้าย ย้ายนั่งเลยอย่าใส่อะ เดินไม่ ไกลได้ป้าหนุ่มตึงปอมตีนกู เควดขึ้นได้แล้วไงแยกย้ายแล้วเควดไปกันไปถ้าไปใหญ่เควดไป
ก็ใหญ่ เอาพวกเราแยกย้ายไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนู้น เอาพวกเราแยกย้ายกันนะ อย่ารวมกันนะ อย่ารวมกันนะแยกย้ายกันนะ พวกเรา แยกย้ายกันแล้ว แยกย้ายมาเขาจะเดินตามหลังเพื่อนอยู่ ย้ายอยู่เพราะนั้นแยกย้ายอยู่ อย่าลืมมาร่วมกันเราอยู่แยกกันเราตายยัน อย่ายิ้มนะกูตามทั่วกูไปไหนกูไปนั่นนะ ถึงว่าไม้สมบัติปัตตานได้กูโยนเลยคนใดของกูเดียวลำ เอาพวกเราแยกกันแยกกัน เอา เดินเป็นจุกเป็นจุกมันหลกปลังเดิน เล่ทีนึงเดินเป็นจุกเป็นจุกมันกันหลก เก้ากัน นี่นะพ่อหลกอาหุ่นแล้ว มาเลยกองทัพเซนวี มาแล้วนี่มากินหลกอาหุ่นนี่แรงบ้าบ้าหมด ตัวกระจอกนี่ยันพอได้กินแล้ว หลับดาบก็ตะควันที่เดียวขาดเป็นแถว ตรงนี้เซ่คนพอดีเสียบใหม่ไปก็ถึงก็เป็นปลาลังเขียวนะ เรียบร้อย ต้มเปียกกุ้ยเข้าไปดีแล้วจีมันให้พอเอา จอดข้าวต้มเลยเกี่ยวมันให้ดังเกลียบเรียบกระเทียมครึ่งหม้อดอกไม่ตาเลย สั่งบุกมาละตอนจะต้อนเราไปตั้งรับ โอ้ยไอ้ผิดเราอย่าได้คิดเกรงข้าม เราจะมุ่งทับล่วงล้อล่วงลามพอได้ยามใช่เลิกงามไหม เลิกโยธา เอาบุกตามเขาเจ้ามา เอาบุกมาเลยบุกไปบุกไป เอาบุกก้าวตามหนุ่มบอลเอา ใช้ปืนบังไว้ ไม่มีไว้ให้ เอ๊ะหมดลูกกระสุนปอดดี ไม่เห็นมันเลยว่า ไม่มีไรในกอไม้ไผ่ หมดไปนัดหนึ่ง ใส่เอิญ ลำบากเล่นกับลูกซองนี่ก็เรียกว่าบัฟฟาโลแบรนด์